ครับตอนนี้ก็กำลังรอคิวกันตักอยู่นะครับ ติดทีละ3คันนะ งานเหมาต้องแบกเยอะนะครับ ตักเลยช้า ช้าหน่อยครับ ก็ รอคิวครั้งละ3คันนะ งานเหมาถ้าไม่อัดเต็มที่ก็ขาดทุนครับเพราะว่าเหมา ราคาถูกหน่อยครับ ไร่ละแสนกว่านะครับ ผมอยู่ประมาณ2ไร่นะครับ เฉลี่ยไปแล้วก็อยู่เม็ดกว่าๆครับ2ไร่ จะเป็นดิน เหนียวก็จะถมขึ้นหน่อยครับเพราะว่ามันเหยียบไปมันไม่ค่อยยุบครับ ถมออกดีนะครับจะเป็นดินเหนียว จะเป็นดินทรายราคานี้ก็ขาดทุนครับ อันนี้ก็ยังพอได้ครับ ระยะทางวิ่งไม่ไกลครับประมาณกิโลกว่าๆครับ ไปกลับ2 กิโลครึ่งครับประมาณนั้นครับ ครับตอนนี้พิกุลทองก็กำลังใส่ดินอยู่นะครับ รถแมคโครอยู่ด้านบนนะครับ รถดำอยู่ด้านล่างก็เป็นการขุดบ่อนะครับ ขุดแต่งบ่อไปพร้อมครับ ชั้นบนใกล้จะหมดแล้วครับเหลือจะลงชั้นล่างอีกนะครับชั้น2เจอหินแข็งมากครับรถ ขุดแทบไม่เข้าครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ